พิเศษเนาะ รู้สึกว่ากว้างเนาะ กว้าง กว้างหลาย กว้างหลายทุกคน สำหรับถ้ำของท่านคำไตนี่จะรู้สึกว่าแบบนั้นเลย ว่าเป็นอุโมงค์เลยเนาะ อุโมงค์ซอดมาจากจากด้านนั้น ออกมาซอดทางด้านนั้นนี่ เขตถ้ำและเฮือนท่านคำไต สีพันดอนและกองบัญชาการทหารสูงสุด อยู่ที่เมืองเวียงไซ แขวงหัวพันนี่เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายด้านในและไปเบิ่งเนาะว่าจะมีลักษณะเป็นแนวใดหลังจากที่พาทุกคนไปเบิ่งมาได้หลายจุดแล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็นขุมบอม ขุมบอมนี่ในคันว่าเป็นศัพท์ทางเฮาก็คือจะแม่นเป็นขุมระเบิดนั่นเองเนาะทุกคน โอ้เป็นขุมขนาดใหญ่เลยเนาะเวิงกว้างคันว่าเป็นทางบ้านเฮาเอิ้นว่าหนองสระเลยได้นี่เนาะขนาดใหญ่ขนาดนี้ ตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยหกสิบเก้านั่นเองนี่เป็นขุมบอมขนาดใหญ่เนาะถ้าเบิ่งด้วยอ่าสายตา ถือว่าใหญ่หลายในจุดนี้ทางเข้าเลยทั้งสองฟากเลยทางนี้ก็แม่นนี่มีนี่หนึ่งขุมสองเนาะกับสามเมื่อกี้นี่เข้ามาเบิ่งภายด้านในตื่มเนาะว่าจะมีบรรยากาศเป็นอะไรจะมีลักษณะที่คล้ายคือกันกับหลายๆถ้ำของอ่าทานที่ผ่านมาหรือบ่ที่ได้นำพาทุกคนไปเบิ่งนั่นเขาเข้ามาก็จะมาพบเป็นเฮือนของท่านคำไต สีพันดอนเนาะก็คล้ายคือกันเลยถ้าเป็นเฮือนพักก็จะอยู่ส่วนในของทางด้านหน้าเฮือนพักของเพิ่นทั้งเป็นอาคารสองชั้นเนาะทางด้านเทิงเป็นไม้มุงด้วยสังกะสีทางด้านลุ่มก็แอมด้วยไม้นั่นเองจะมีเป็นสองห้องเนาะทางด้านลุ่มทางด้านเทิงเออทางด้านลุ่มสามห้องทางด้านเทิงก็สองห้องนั่นเองนี่เฮือนท่านคำไตหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามหาหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะนี่อ้อมแอมบรรยากาศเนาะบริเวณอ้อมหอบภายด้านนอกของงานของเพิ่นขั้นใดขึ้นจะทางด้านหลังพี่สำหรับขั้นใดขึ้นงานของเพิ่นจะเข้าไปด้านในน้อยๆนึงทางด้านลุ่มก็จะมีเป็นห้องห้องเก็บเครื่องนั่นเองในส่วนของเฮือนมุงด้วยสังกะสีเนาะถัดต่อนั้นไปก็คือจะเป็นในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็จึงแม่นเป็นด้านในของถ้ำบริเวณทางด้านนอกเราก็จะเห็นว่าเป็นขุมขุมบอมนั่นเองเนาะถ้าเว้าก็ได้เอาเว้าไทยเฮาเจ้าข่อยก็คือเป็นขุมระเบิดอ้อมหอบทางนั้นนี่เลยมีอยู่ สามสี่ ขุมเนาะอันนั้นก็จะแม่นเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งภายด้านในของถ้ำกันกกแปลกกกไม่แปลกไม่สนรูปทรงลักษณะของเฮือนของเพิ่นก็รู้สึกว่ายังสมบูรณ์แบบยังรูปทรงยังดีอยู่เนาะสำหรับเฮือนของเพิ่นนี่ มาต่อในส่วนทางด้านนี้นำกัน เพิ่มเติมว่าจะแม่นหยัง อ๋อ เป็นเรือนประชุมนั่นเอง เพิ่นใช้ในการจัดกองประชุม ใช้ในการประชุมของท่านผู้นำต่างๆ ถือว่าแต่ละของแต่ละท่านนี่นะ เพิ่นก็จะมีเป็นห้องประชุมของเพิ่น อีกห้องหนึ่ง มีทั้งหมดอยู่ อยู่สามห้อง มีนี่เป็นห้องใหญ่นี่นะจุดนี้ ห้องรวม มีสองประตูเข้าเนาะ ทางด้านใน บ่อนนั่งประธาน แล้วก็บ่อนนั่งของท่านต่างๆ รูปทรงลักษณะของโครงสร้าง เป็นเสาสีมังเนาะ เป็นปล่องเยี่ยม เป็นไม้กับแก้วเนาะ มุงด้วยสังกะสี ครับที่รวมตรงนั้นถึง อ้อมรอบด้วยกุกจำปา ดอกไม้สีคล้ายกันเลยกับหลายๆจุดที่ผ่านมาเนาะ เป็นสีม่วง แต่ว่ากกจำปาเนี่ยก็นิยมในการปลูกกกจำปาเนาะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้มาก แต่ว่าเรือนของเพิ่นนี่งามเด้เนาะ คักดี เรือนของเพิ่นเนี่ยเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เป็นอาคาร อ่า สองชั้นที่เพิ่นกระทัดรัดได้ดีงามเลย เป็นฐานนี่หยัง ในส่วนนี้มาเบิ่งทุกคนมาเบิ่งนำกันเนาะ กำแพงกันกระสุนและระเบิด อืม โอ้ ใหญ่เลยเนาะ จุดนี้เห็นกันนะ
ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
ใหญ่กว่าหมู่เลย เป็นกำแพง สองเมตรได้บ่ ทางด้านลุ่ม
ทางนั้นลุ่มสองเมตร
คิดว่าสองเมตรนะ แล้วขึ้นไป เรียงๆขึ้นไปเนาะ
ขึ้นไปนี่ประมาณอันน่ะสิบเมตรบ่
กำแพงป้องกันระเบิดป้องกันลูก อ่า กระสุนต่างๆเนาะ ทางด้านหน้าของเขาของถ้ำนั่นเอง
ขึ้นถึงประมาณเจ็ดเมตร
ปีพันเก้าร้อยหกสิบแปดหาพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเอง ในการสร้างเพิ่นนั่นเอง ถัดต่อมาทางด้านนี้จะเป็นห้อง อ่า ทหารป้องกัน พันเก้าร้อยหกสิบสี่ หาพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเอง อันนี้คือเส้นกันทางด้านนอก จะเทด้วยปูน เป็นกำแพงขันป้องกัน มาเบิ่งในส่วนทางด้านใน อ๋อ เพิ่นล็อกประตูเอาไว้เนาะในจุดนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของทางด้านหน้าเนาะ เข้าทางด้านหน้า โอ้ คักเนาะ ใส่ถ้ำเนาะ อ่า ใส่ถ้ำเป็นบ่อนอยู่ เป็นบ่อนลี้ เป็นบ่อนอันนั้นกันนะ ป๊า ทุกคน สุดยอดเนาะ ความสูงแล้วก็ความหนาเนาะ หนาอีหลีเนาะ แต่ว่าส่วนสูงนี่บ่แน่ใจเนาะว่าจักเมตรเนาะขึ้นไป นับแต่จุดนี้ขึ้นไป
หกห้าเจ็ดเมตร
ได้เนาะ อันนี้จะบังผู้ดีบังกับด้านหน้าของปากถ้ำเลย บังเลย อันนี้ก็คือทางเข้า เป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปทางด้านในนะครับ โอ้ เอ็ดคิวคักแน่เนาะ มาเข้ามาทำอิฐก็ชื่อจะเป็นเป็นห้องประชุม ห้องประชุม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เช่นกันเนาะ หลายๆจุดสถานที่ก็จะเห็นได้ว่ามีเป็นทางโต๊ะสำหรับประธาน แล้วก็จะเป็นผู้เข้าร่วมในองค์ประชุมในจุดนี้ ห้องพักผ่อนของแขกนั่นเองเนาะ โอ้ อันนี้น่าจะแม่นเป็นแผนผังสำหรับเมืองเวียงไซนั่นเอง คล้ายกันกับอยู่ของถ้ำท่านไกรสอนพงวิหารเนาะ ที่เพิ่นมีเป็นแผนผังจำลองของเมืองเวียงไซ อันนี้ห้องพักผ่อนสำหรับแขก เป็นประมาณนี้นะ เป็นเตียงไม้เนาะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมเนาะ ขนาดกระทัดรัดพอดีเลย เพราะว่าสังเกตเห็นเนาะว่าทั้งหลังคาแม่นจะมุงด้วยสังกะสีบังเนาะ กันน้ำกันฝนกันอะไรเข้ามา มาต่อห้องถัดต่อไปคล้ายกันเลย ก่อนแต่ว่าจุดนี้จุดที่แตกต่างก็คือจะเป็นเป็นประตูเหล็กก่อนที่จะเข้าไปห้องอื่นๆเนาะ เป็นประตูคั่นเอาไว้เช่นกัน อันนี้ภายด้านในในจุดนี้ก็เช่นกัน เป็นห้องประชุมฉุกเฉินเนาะ ถือว่าเป็นห้องป้องกันเลย ป้องกันดีพอสมควรเลยเนาะ สังเกตได้ว่าจากประตูที่เข้ามาจะเห็นได้ว่าเป็นประตูกัน กันลูกปืนกันอันนั้นกันระเบิดเนาะ เล็กได้เลยนี่บรรยากาศคือจะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน เป็นห้องทางด้านลุ่มก็คือจะเป็นไม้ ทางด้านเทิงก็เป็นเหล็ก เป็นดิ้วแบบนี้ โอ้ อากาศถือว่าโล่ง อากาศโล่งพอสมควรทุกท่าน ในจุดนี้ฝาผนังจะเป็นการก่อเนาะ ก่ออ่าสีสีมังบวกกับหินนั่นเอง ออกมาเฮ็ดเป็นฐาน อันนี้ไม่หยัง อ๋อ เพิ่นเป็นห้อง เพิ่นอัดเอาไว้เนาะ เข้าบ่ได้ ล็อกเอาไว้เลยห้องนี้ ไปทุกคนมาเบิ่งในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมห้องป้องกันอายพิษเคมีเช่นกันเนาะ คือกันเลย ก็คือกันกับหลายๆถ้ำของหลายๆทานนั่นเองเช่นกันเนาะ เข้ามาอีกก็จะเป็นห้องดันจุดหนึ่ง แล้วเข้ามาอีกจุดหนึ่งเป็นห้องเก็บเนาะ ค่อนข้างว่าจะกว้าง กว้างหลายเนาะ สำหรับของท่านคำไตนี่ ในจุดนี้ นี่เป็นประตูสองขั้นเลย
เล่นประตูเล็กหลาย
สำหรับอันนี้จะเป็นห้องนอนในจุดนี้ ຫ້ອງນອນຂອงเพิ่นเนาะ อืม เพิ่นจะมีเตียง เตียงนอน ตั่งนั่ง ในส่วนนี้ตื่ม อันนี้ก็คือห้องสำหรับในการเฮ็ดเวียกของเพิ่น พันเก้าร้อยหกสิบสี่หาพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเช่นกัน เพราะว่าลาวเราปลดปล่อยปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ สองปีขึ้นหลังก่อนปลดปล่อยนั่นเอง ห้องนอนของลูก ทั้งหมดมีอยู่จักเตียงมีอยู่สามเตียง นี่ เป็นห้องยาวเข้าไปกว้างทางด้านในเนาะ เพราะว่าทางด้านเทิงนี่ก็จะเป็นฝาของก้อนหินที่ได้เป็นของผานั่นเอง เป็นการเบิ่งลักษณะคือการเจาะเนาะ การเจาะเข้าไปเฮ็ดเป็นห้องใส่ เพราะว่าถ้าว่ามันเป็นลักษณะคือตามอันนี้ถ้าข้าพเจ้าว่าผิดว่าถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะ ตามความรู้สึกเอง ถ้าว่ามันเกิดจากด้วยที่แบบว่าเป็นธรรมชาติที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จะบ่บ่บ่เป็นแบบซั้นเนาะ อันนี้เช่นกัน อันนี้เอาออกมาแต่ทางด้านนี้ แล้วก็ย่างลงมาในส่วนนี้เพิ่มเติมเนาะ โอ้ลงไปทางด้านลุ่มอีกทีเดียว อันนี้จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
กว้าง
จะลงไปมีขั้นไดลงไปเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าแม่นหยัง อืมว่าทางด้านลุ่มนี้มันเป็นอิหยังนะ เป็นผู้ว่าเป็นโพรงลงไปเลย อ๋อ ที่อันข้าพเจ้าเห็นอ่าอยู่ในถ้ำที่ผ่านมาเนาะว่ามันเป็นรูอิหยังรูหยังที่นั้นเป็นรูไม้เนาะที่เพิ่นเอาเอาไว้เฮ็ดเป็นสลักเสียบนั่นน่ะ โอ้โอ้พิเศษเนาะ รู้สึกว่ากว้างเนาะ กว้างกว้างหลายกว้างหลายทุกคน สำหรับถ้ำของท่านคำไตนี่จะรู้สึกว่าแบบนั้นเลย ว่าเป็นโหใหญ่เนาะทางด้านลุ่มนี่ทุกคนมีขั้นไดลงมาทางด้านลุ่มอีกตื่มเป็นห้องประชุม เป็นห้องกว้างเลยในในจุดนี้ลองสังเกตนะโอ้หลังฝาผนังทางด้านเทิงโล่งเลย เป็นลักษณะคือเป็นแคปซูลนั่นเองนะพันเก้าร้อยหกสิบสี่หาพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเสร็จกันเนาะ บรรยากาศทางด้านใน จะยาวๆออกไปตืบเดียวเข้ามาเบิ่งแล้วก็จึงจะพาคนย้อนกลับไปอีกเนาะอืม กว้างดีเนาะจุดนี้หั่นน่ะ ห้องกว้างเลยแล้วก็ยาวเข้าไปอีก เย็นอากาศจุดนี้หั่นรู้สึกว่าเย็นหลาย มีอ่าอ่าหยดน้ำลงมา เป็นยาวลงไปเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทางยางแล้วก็ไต่ไฟเติมในจุดต่างๆในพื้นที่ต่างๆ อันนี้ออกไปโอ้มีหินอันนั้นนำหินย้อยนำเนาะหินเอิ้นว่าเป็นมันเกิดจากน้ำย้อยแล้วก็จะกลายเป็นลักษณะคือเป็นทรายเนาะสวยงามมันเป็นรู้สึกเป็นเหลื่อมๆสะท้อนใส่โอ้กว้างขวางดีเนาะอืมนี่ทุกคนเห็นว่าหยดน้ำที่ย้อยลงมาเป็นอุโมงค์ยาวออกไปเนาะในจุดนี้ยาวออกไปตื้อพูนจนสุดพุ่นเนาะสมมติเราอ่าทั้งเป็นเฮือนแล้วก็เป็นกองบัญชาการทหารนั่นเองสูงสุดเนาะคืออยู่ในจุดนี้นี่เองถือว่าสมควรแล้วเนาะที่ได้เป็นกองบัญชาการเพราะว่าสังเกตได้มันสลับซับซ้อนกันแล้วก็ใหญ่กว้างสมเป็นอุโมงค์เลยเนาะอุโมงค์ซอดมาจากตามด้านนั้นออกมาสอดทางด้านด้านนี้นี่เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอนุสรณ์อ่าเป็นจุดที่ห้าเนาะก็คือของท่านคำไต สีพันดอนนั่นเองเป็นเฮือนแล้วก็เป็นกองบัญชาการทหารสูงสุดเนาะเป็นจุดที่ห้าที่พาทุกคนมาฮึบโอ้นี่นะอุ๊บทางด้านนอกชึบว้าว
โอเค
ห้องกินข้าวทางด้านนี้คักๆเนาะอยู่ก้องลุ่มของหน้าผานั่นเองส่วนนี้โอ้นะสังเกตเบิ่งทุกคนพูดเนาะอยู่ก้องหน้าผาได้นี่ทุกคนที่ข้าพเจ้าหมุนให้ทุกคนได้เห็นนี่ทางด้านเทิงนี่มันจะเป็นลักษณะคืออ่าคล้ายๆกับมันจ่วยออกไปเนาะจ่วยออกไปแล้วเขาสามารถมันจะบังแดดบังฝนบังน้ำได้เนาะนี่คือจุดนี้เป็นเฮือนครัวเป็นเฮือนครัวบ่อนเพิ่นใช้ในการปรุงแต่งอาหารเนาะ ภาพโดยรวมเนาะก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้ จะมีการแบ่งโซนกันคักแน่เนาะเรือนครัวอยู่ฝั่งก้าวนี้ห้องกินข้าวอยู่ฝั่งกำนั้นแล้วอันนั้นก็คือจะเป็นทางไปอ่าถ้ำของท่าน ขอถ้ำของท่านพลเอกเนาะศรีสวัสดิ์แก้ว บุญพันธ์ ไปทุกคนไปในจุดต่อไป โอ้คักคักคัก ใหญ่เนาะถือว่าเป็นถ้ำที่ว่าใหญ่หลายในจุดนี้
แสดงว่าอยู่ติดกันเลยจ้ะ
อืม อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์เนาะเป็นอุโมงค์เป็นอันนั้นเข้าไปเจาะเข้าไปตึกทางในส่วนทางด้านนี้ ถือว่าสะอาดสะอ้างดีเนาะเพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด เพราะว่าเป็นถ้ำของ ผู้นำของหลายๆท่านจังซี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้ของเมืองเวียงไซ ที่มีชื่อเสียงได้ เพราะว่าหลายๆท่านหากว่าได้เดินทางมาเที่ยวหัวพันถ้าว่าอยากจะมาเที่ยวชมแบบนี้เนาะก็ออกมาจากเมืองซำเหนือระยะทางประมาณยี่สิบเก้ากิโลเนาะมาฮอดนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบปลายนาทีเนาะก็มาฮอดแล้วสถานที่ดังกล่าวก็คืออยู่ที่มาฮอดแล้วเนาะมาฮอดเมืองเวียงไซเข้ามาในเทศบาลแล้วเขาก็ อาจจะบ่ฮู้เนาะมาสอบถามคนในพื้นที่ก็ได้ แล้วเพิ่นจะแนะนำให้เราเข้าไปใน ส่วนที่เพิ่นให้เราพัวพันเนาะเกี่ยวกับการ ซื้อปี้เที่ยวที่เราเข้าเที่ยวชมแล้วเพิ่นก็จะแนะนำรายละเอียดต่างๆเนาะว่า สถานที่แต่ละจุดมันอยู่ไส แล้วก็อยู่จุดใดนั่นเองเนาะ ไป ขึ้นไปเนาะ อึบอึบ อึบอึบอึบ นี่ขึ้นมาอยู่ถึงแล้วในบัดนี้เนาะ ในส่วนของด้านเทิงพี่ ค่อนข้างว่าจะสูงหน่อยๆนึงเนาะในจุดนี้ อึบ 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 โอ้ เมื่อย ระดับหนึ่งเนาะทุกคนขึ้นมานี่ก็เลย โอ้ยังมีขั้นไดขึ้นไปต่อ
มาแล้วที่หาเสื้อขึ้นไปด้วย
ป่ะ โอ้เป็นขั้นไดเล็กเนาะขึ้นมา ทางด้านเทิง มาเบิ่งในจุดที่หก ถัดต่อจากถ้ำของท่าน คำ ของท่านคำไต่เนาะ เมื่อยทุกคน เป็นเฮือนครัวเนาะจุดที่เราพบเห็นทำอิฐ จุดที่สิบหก จุดตั้งปืนใหญ่ เหมาะเจาะเลยเนาะว่าแนม จากจุดนี้ไป จากในส่วนของหน้าผาเนาะ ก็จะเห็นเป็นเดินกว้างๆเลยพูดทางฝั่งกับนั้น จุดสอดแนมจุดอะไร จุดตั้งปืน ปีพันเก้าร้อยหกสิบสี่หาปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เข้ามา ตื่มนะทุกคน อึบ เป็นจุดสังเกตการ หกสิบสี่ สามสิบเจ็ดเนาะ โอ้ถือว่า แนมลงไปเราก็จะเห็นวิว ทางด้านลุ่มเราเห็นสายภู ฟ้าข้างกำด้านนั้นเห็นธงเพียงเลย ก็ถือว่าสมเนาะที่ว่าเป็นจุดสังเกตการณ์ในจุดนี้ เบิ่งจากสภาพโดยรวมแล้วทุกคน หากว่า แนวลงไปพวกเราก็จะไปเห็น อ่าเอิ้นว่าสวนสาธารณะเนาะ ของอ่าเมืองเวียงไซก็คือทางที่เขาก่อนที่จะเข้ามาตัวเมืองเนาะก็คือส่วนทางด้านนั้นพูน จุดนั้นพูนเนาะ ถ้าว่าเขาขี่มาตั้งแต่เมืองซำเหนือเขาก็จะมาผ่านจุดนี้ก่อนเนาะก็จึงเข้ามานี่ มาในตัวเมืองในเทศบาล ไป ไปเบิ่งในจุดอื่นตืม อ๋อห้องกว้างเลยนะจุดนี้ก็ได้ นี่ก็เช่นกันเขียนว่าเป็นห้องประชุม ในจุดนี้ จุดนี้มันหยัง จุดตั้งปืนใหญ่ นี่เป็นอีกจุดด้านหนึ่งจุดหนึ่ง เช่นกันเนาะคล้ายกับจุดวังกี้นี่ เห็นวิวกว้างเลยอู้น ด้านนั้น นี่ก็คือปาก ถ้ำทางด้านหน้า เป็นประมาณนี้นะทุกท่าน ไป ไปเบิ่งในจุดอื่นๆเพิ่มเติมว่าเป็นอะไร ในส่วนทางด้านถึง เป็นห้องนอนเนาะจุดนี้ อืม ก็คือชุดเท่านี้เนาะ ก็บ่ได้มีอย่างไรเพราะว่ามันก็เป็นต่อมากันกับจุดเก่า แล้วก็เป็นจุดที่เพิ่นอาจจะใช้อ่าร่วมกันเนาะใน หลายๆอย่างนั่นเองในส่วนนี้คือจะเป็นประมาณนี้เนาะ ไม่เติบนะ ขึ้นมาด้านเทิงพี่ได้ โอ้ ถือว่าคักแล้วทุกคน ถือว่าได้นำพาทุกท่าน ได้มาเที่ยวได้มาเบิ่งในสถานที่ดังกล่าว ในจุดที่เคยเป็นประวัติศาสตร์ จุดที่เคยเป็นของท่านผู้นำเรา เพิ่นเคยอยู่เคยพักเคยเซาได้เห็นนะบ่อนที่เพิ่นพักเซานั่นเอง ถือว่าเป็นจุดที่ห้าและก็จุดที่หกเนาะที่ได้พาทุกคนมามาเที่ยวชมถ้ำต่างๆ อยู่ที่เมืองเวียงไซแขวงหัวพันดังกล่าวนี้ ขอขอบใจทุกท่านเด้อที่เข้ามาชมและติดตาม เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะในวิดีโอถัดไป จะพาทุกคนไปเที่ยวชมจุดใดตื่มอ่าบ่อนใดตื่มในเมืองเวียงไซแขวงหัวพันแล้วก็แขวงอื่นๆแล้วก็พื้นที่อื่นๆในสปปลาวเราเนาะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดในการนำเสนอเรื่องราวอันใดเนาะที่ข้าพเจ้าถ่ายทอดออกไปแล้วบ่ถูกบ่ต้องเนาะทุกคนสามารถติชมแล้วก็แนะนำเข้ามาเพิ่มเติมได้ ขอขอบใจไว้พ้อกันใหม่เด้อทุกท่านขอขอบใจหลายๆ